สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวแถวถนนพระราม9นะครับ จะเลาะมาจากถนนรามคำแหงไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะตรงนี้แยกรามคำแหงนะครับ ก็ เลี้ยวซ้าย ขออภัยเลี้ยวขวานะครับ เข้ามาสู่ถนนพระราม9นะ จริงๆ ถนนพระราม9นี่จะตรงไปสิ้นสุดจนถึงโน่นเลยนะครับ ศรีนครินทร์นะฮะแต่ว่าตรงนี้แอดมินมารามคำแหงก็เลย เริ่มจากแยกรามคำแหงมาเลยกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาสู่ถนนพระราม9นะฮะปกติตรงนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นพวกไอ แต่ก่อนเนี่ยแอดมินมาทันนะครับ พวกคาเฟ่ดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำวิลล่าแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์ มาแทนนะฮะตรงนี้หลังจากนั้นก็จะข้าม นะฮะตรงนี้ คลองแสนแสบนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นคลองแสนแสบแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแยกหนึ่งนะฮะที่จะไป แถวแถวถนน ประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรมอะไรประมาณนั้นนะครับ ฝั่งขวามือส่วนซ้ายมือก็ ไปโน้นเลยนะครับ เอกมัยทองหล่อนะฮะแต่ว่าตรงนี้แอดมินก็ อย่างที่เคยเกริ่นไว้นะฮะตรงนี้โชคดีตรงไม่มีไฟ ไม่เจอไฟแดงนะตรงนี้ก็เลยวิ่งไปได้เรื่อยๆก็วิ่งมา วิ่งอยู่บนถนนพระราม9นะครับ ตรงนี้ก็ตรงมาเรื่อยๆนะว่า เป็นยังไงกันบ้างครับพระราม9แอดมินมาทันตั้งแต่ มีแค่ สี่เลน สองฝั่งนะฮะสี่เลนสองฝั่ง แต่ตอนนี้ กลายเป็นไม่รู้กี่เลนแล้วล่ะเยอะนับไม่ถ้วนนะฮะแถมยังเป็นถนนที่ขึ้นทางด่วนลงทางด่วนก็มีนะฮะแถวๆนี้ นะครับ ตรงนี้แล้วก็แหล่งตรงนี้ก็จะปกติแต่ก็จะเป็นไอ เรื่องราวนะครับของพวกไออาบอบนวดนะฮะจะเยอะ แต่ตอนนี้ก็คงจะ ไปย้ายไปที่อื่นนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการเดินทางมันก็คงไม่ได้สะดวกมากนัก แต่ก็ยังเห็นอยู่นะฮะว่าจะ มีสองสามแห่งหรือแห่งเดียวแห่งสองแห่งนี่แหละนะครับ คือก็ น่าจะมีการเปิดทำการนะ แต่ว่าตัวนี้เขาก็ค่อนข้างจะหรูแหละนะฮะตรงนี้ สำหรับ ฝั่งทางด้านขวามือเขาก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มเป็นสถานีใหญ่เลยนะฮะตรงนี้แต่ว่าตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมี ไอ้ฝั่งบังอยู่นะฮะบดบังอีกฝั่งขวามือนะฮะจะอยู่ฝั่งขวามือ มีถนน ข้าม จะเรียกว่าถนนเยอะนะฮะสะพานยกระดับอันนี้ก็จะเยอะทั้ง ทางด่วนทั้งไม่รู้ว่าสายไหนต่อสายไหนนะฮะตรงนี้ก็เลยมองไม่เห็น แต่ถ้าหากว่าขามาถึงจะ อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ถนนเส้นนี้ค่อนข้างที่จะติดนะครับสำหรับรถไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือวันปกติเนี่ย อันนี้ยังดีนะครับที่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะแต่นี้ ก็ยังพอไปได้บางวันนี่แน่นแบบขยับทีละนิดทีละนิดไปเลยนะครับ ฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยใครจะมาถ้าไม่มีธุระจริงๆก็คงจะเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะฮะตรงนี้รถติด แต่หากว่าถ้ามีธุระจำเป็นแถวๆนี้มันก็ต้องจำเป็นนะครับ นี่ฮะรถค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเป็นแหล่งของรถขึ้นรถลงด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับถนนพระราม9นะครับ ดูบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างก็ รถค่อนข้างที่จะชะลอตัวนะครับก็เรียกว่าไม่ติดก็ถือว่าเป็นการชะลอตัว แต่คือมันไปได้เรื่อยๆนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ติดหนึบแค่นั้นเองสำหรับวันนี้นะ แต่วันอื่นเนี่ยแอดมินเคยมาเจอนี่แบบ แทบจะนั่งหลับเลยละกว่าจะขยับนะครับ ไม่ว่าทั้งขาไปขามาเนี่ยเส้นนี้ คือเส้นเดินเส้นผ่านประจำแต่ก่อน มาทำงานเนี่ยแถวนี้ก็จะต้อง ขึ้นรถแต่ก่อนมีรถเมล์อนุสาวรีย์รามอนุสาวรีย์พวกเนี้ย ก็รถแน่นเอียดเลยแหละครับสมัยก่อนแอดมินมาทำแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยติดแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าคนเขาก็รวยรวยกันทั้งนั้นฮะมีรถส่วนตัวกันหมด ก็รถเมล์ก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยนะแถมยังมีรถไฟฟ้าที่จะอำนวยความสะดวกให้ก็ เลย ไม่ค่อยติดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ จุดเด่นก็จะเป็นตรงแยก ตรงที่ว่าแยกพระราม9นะฮะที่ตัดกันกับ รัชดาภิเษกตรงนั้นจะเป็นตึกสองฝั่งข้างทางค่อนข้างที่จะเป็น วิวทิวทัศน์สวยงามนะฮะตึกสองฝั่ง เดี๋ยวถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะ บอกกล่าวเล่าแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงนะก็ยังวิ่งอยู่บน พระราม9ไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งหน้าไปนู่นแหละอนุสาวรีย์นะ ไอ้ตรงนี้ที่รถติดเนี่ยมันก็มี ตรงที่เลี้ยวกลับรถด้วยนะครับ ที่ทำให้รถติดรถชะลอเพราะว่า อย่างเลนที่เขาจะกลับทางขวามืออะไร อยู่ขวามือก็จะเลี้ยวกลับประมาณนี้ก็จะเมื่อสักครู่เนี่ยก็ทำให้ รถชะลอเนี่ยที่รถชะลอชะลออย่างเงี้ยก็จะเป็นเจอรถ เลี้ยวบ้างรถ กลับรถอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย ทางด้านซ้ายมือนี่เลี้ยวไป RCA ซึ่งสมัยช่วงมีช่วงหนึ่งบูมมากเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งบันเทิงสถานบันเทิง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงนี่ฮะตรงนี้แหละที่ว่าเป็นแลนด์มาร์คแยกนี้ค่อนข้างที่จะขับรถมาเนี่ยก็จะเห็นความงามของตึกคอนโดโรงแรม อพาร์ตเมนต์แมนชั่นทั้งหลายแหล่นะฮะตรงนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ย ตรงนี้แอดมินชอบแต่ว่าก่อนหน้านี้นะจะไม่มี เขาเรียกว่าไอ้กำแพงพลาสติกเนี่ยตรงเนี้ย ตรงทางด้านซ้ายมือเนี่ยที่พลาสติกใสๆเนี่ย เท่าที่ทราบมาเขาบอกว่ากันเสียงนะฮะตรงนี้ ก็ไม่รู้กันได้ขนาดไหนนะครับก็ทำให้ ทัศนียภาพในการ ภาพถ่ายที่ออกมาก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าเดิมแต่ว่ายังไงก็ตามก่อนหน้านั้นน่ะ น่าจะ 2-3 ปีแอดมินเคยมาถ่ายจะไม่มี ที่เป็นกระจกใสๆทั้งซ้ายและขวาเนี่ย เขามาติดนะครับเขายังไม่ได้ติดเขาเพิ่งติดรอบนี้แอดมินสังเกตเห็นว่า มาติดตอนไหนก็เลย สอบถามข้อมูลดูเขาบอกว่าตรงนี้กระจกใสเนี่ยมันจะเป็น สำหรับป้องกัน เสียงนะครับเขาบอกว่าแต่ไม่รู้จะป้องกันได้แค่ไหนนะครับดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเห็นความงามนะฮะก็เห็นตึกวิวสูง คอนโดโรงแรมอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า มีกระจกใส กำแพงกระจกใสตรงนี้ ก็บดบังนิดนึงนะครับ นะ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่ว่านั่นแหละเพราะว่าเคยถ่ายคลิปเขาก่อนเนี่ย ยังไม่ติดกระจกกำแพงไอ้เขาเรียกว่าผนังใสๆตรงเนี้ย ก็ทำให้ดูสวยงาม ครับตรงนี้ก็จะลงสะพานก็จะเป็นแถวแถว ดินแดงนะครับตรงนี้เข้าสู่ย่านดินแดง นะ ก็คือ ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นกทม2สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงห้วยขวางไปโน่นเลยนะครับตรงนี้ไฟ ถึงตรงโน่นแหละมหอการค้าหรือว่าตลาดห้วยขวางทะลุ ถนนรัชดาภิเษกนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะไปโน่นแหละย่านเพชรบุรี ถนนเพชรบุรีนะครับตรงนี้ก็ ยังอยู่ที่เดิมนะตรงนี้ก็พระราม9ลงมาสู่ ย่านดินแดงนะตรงนี้เขาเรียกถึงดินแดง ก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับตรงนี้บรรยากาศมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับของถนนย่านดินแดงเนี่ยเขาจะมี แฟลตดินแดงนะแต่ว่าตรงนี้น่าจะ รกร้างว่างเปล่าหรือว่ายังไงนี่แหละนะครับก็ คือมันจะหมดอายุนะครับเพราะว่าเขาสร้างมา 50-60 ปีแล้วมั้งฮะตรงนั้นเขาจะมีอายุขัยเขาอยู่สำหรับตึกแต่ตึกสูงๆตรงที่เห็นด้านขวามือนี่เป็นตึกใหม่นะครับเป็นแฟลตเหมือนกัน นี่ฮะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยตรงนี้ ก็คือ เป็นแฟลตดินแดงเขาสร้างมานานแล้วนะฮะแต่ว่าผู้คน น่าจะย้ายออกบ้าง แต่ยังไม่หมดนะครับก็คงทยอยออก คือบางคนเขาก็มั่นใจนะฮะหรือยังไม่มีที่ไปก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ มาดูนิดนึงนะครับตรงนี้ ดูกันมาเรื่อยๆ เนี่ยตรงด้านขวามือนี่แหละนะที่ว่าเป็นแฟลตดินแดงที่เขาสร้างใหม่นะครับตรงนี้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้คอนโด หรูหราเอกชนกันแล้วกันนะครับตรงนี้ ส่วนทางด้านน่าจะมีโครงการ ใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้แน่ใจนะแอดมินก็ไม่ได้ตามข่าว นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือนะตรงนี้แอดมินเคยเข้ามาพบลูกค้า เนี่ยตึกนี้แต่ก่อนนี่โอ้คนแน่นเลยแหละ ทุก ชั้นทุกอาคารนี่คนพลุ่นพล่านกัน หาที่จอดรถค่อนข้างที่จะลำบากเลย แต่ว่าพอตรงนี้เหมือนว่าเขาก็จะ สร้างใหม่แล้วก็ย้ายเข้าใหม่อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีการดำเนินการอะไรนะครับ ก็อย่างที่เคยเกริ่นทางด้านขวามือนี้แหละนะครับก็น่าจะเป็น แฟลตเก่าแล้วเขาทำเป็นหรูหราเหมือนคอนโด เอกชนนะครับตรงนี้ โอเคครับตรงนี้ก็ อยู่ช่วง ดินแดงนะจะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ นี่ฮะตรงนี้ ลอดผ่านนะครับทางด่วนดินแดงทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับตรงนี้ ก็ผ่านเข้ามาตรงนี้ก็เข้าสู่ถนนราชวิถี ด้านหน้าก็จะเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตามจุดมุ่งหมาย ส่วนถ้าใครจะไปแถวประตูน้ำราชประสงค์เนี่ยไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับตรงนี้ต้อง เบี่ยงไปเลนทางด้านซ้ายมือนะฮะตรงนี้เนี่ยฮะ แต่ว่าถ้าจะมาทางอนุสาวรีย์ก็ขึ้นสะพานตรงนี้เลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะฮะมุ่งหน้าเข้าสู่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะเอา ต้องขออภัยนะครับแอดมินก็พูดตะกุกตะกัก กลัวพูดผิดนะครับตรงนี้ก็ขึ้นสะพานตรงนี้ก็ลงมาก็จะเป็น ตรง จบคลิปนะตรงนี้ ครับคลิปบรรยากาศการเดินทางสำหรับคลิปนี้ก็ มาเก็บบรรยากาศจาก ถนนพระราม9มาสิ้นสุดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับจากสมัยแต่ก่อนที่แอดมินมาทันเนี่ย20 ปีที่แล้วนี่แถวนี้เนี่ยคึกคักตอนนี้ก็ เงียบๆนะครับไม่ค่อยคึกคักคนไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน คลิปบรรยากาศการเดินทาง ถนนพระราม9สิ้นสุดอนุสาวรีย์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำคัญที่สุดก็ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ